แล้วโดนแล้วทำมึงเรียกกะอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
แก๊งว่าสี่แก๊งใช่ปะ ถ้าดำเล่นนี่เราก็ต้องได้ถูกกระจกนะ
นี่ไงไปจริงด้วย
ไหนถูกกระจก ไหนถูกกระจกอยู่ไหน ยิงยัดดิยิงยัดดิ
ปืนมัน
เออรู้โจถือปืนว่ะ
เล่นอาวุธก่อนเล่นอาวุธก่อน พี่โฟมตาย
ตายนะตายนะตายนะ
รีก่อนรีก่อนพี่โฟมรีก่อน ชุบไปจุ่มเลย
โกงจัดอะระเบิดอะ โยนปุ่มแล้วไปเล่นเลย
ตัวซ้ายก็ได้ ได้ เขาชุบนะเห็นปะเขาชุบนะเกิดแล้วนะ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เล่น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 ไม้เล่นไม้ก่อนเล่นไม้ก่อนเล่นไม้ก่อน
ดำมานะเขียวเขียวเขียวออกมานะเขียวออกมานะเขียวออกมานะ
ผมเองผมเองผมเอง ตายอีกหนึ่งเอ้ยไม่ตายว่ะ
ยัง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 
มาเล่นมีดมาเล่นมีดเบิร์ดมาเล่นมีดเบิร์ดไม่
โยนให้เขาเล่นละ
เขาไม่มีปืนใช่ปะ เฮ้ย
ระวัง
ตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบเองชุบเองชุบเอง
กูระเบิดนะกูระเบิดนะกูระเบิดนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว
รอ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 เขาเล่นก่อนก็ได้หรอ
เออเตรียมตัว
จะได้แบบชนหนึ่งไปเลยจะได้ต้องมาเสียกัน
เฮ้ยบอยมาพร้อมแล้ว
เราให้เขาหมดก่อนก็ได้
รอเขาเล่นก่อน
ให้เขาจบก่อนใช่ไหม ให้เขาจบก่อนเขาแยกไปนู่นเลยอะ
เราไปปิดขวาได้ไหมถ้าเขาเล่นซ้ายอ่ะ
ไม่ให้เขาเล่นกันเองเหรอ
เขาเล่นกันเองก็ได้หม่อง
ไม่ตะกอโอเคตะกอมาผมก็ได้ตะกอ ออกไม้มา ไอ้มาโคตรฟ้ากอโฟกัสกล่องไป
โอเค
อ๋อเขาเหลือสี่คนเขาเหลือสี่คน ลุงปล่อยกล่องก่อนลุงปล่อยกล่องก่อน
เขากล่องนะลุง
นอนถอยมาถอยมาเสื้อทำไมเอากล่อง
เรียบร้อยมึงไปเคลียร์กันเองเด้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
อ๋อ
กระดุมก็คุมไม่อยู่
ได้ตังกวย
เพื่อนเขามาเอานะ
ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายป๋าเมียมาเลย
ว่าถ้าเรายังไงถ้าเราเป็นนัวเขามาช้อนเราต่อแน่
ถ้าอยากนัวก็ต้องมาเล่นฝั่งนึง เล่นฝั่งมันจะได้แบบเราจะได้ยืนรออยู่
ยิงกดเลยถ้าเขามาบีบง่ายยิงกดเลย
ถ้ารับมาแล้วผมเอง
ลุงกลับมา
รอถ้าเขาทะลักมา
เขาเข้าเดี๋ยวเขาก็จะช้อนเรา
เปิดเราเปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเอาเข้ามา เก็บนะอย่าไปเก็บเดี๋ยวเขาไม่ตีกัน
มันต้องยิงให้เขาไป
เราไปเดี๋ยวชุบได้ปะ เขาสุดไปเขา
มันต้องยิงให้เขายิงให้เขายิงให้เขาก็ได้ ไอ้เชี่ยยิงไม่โดนเลยสัตว์วันนี้เป็นเหี้ยอะไรวะ อ๋อนั่นยืนเฉย วันนี้เป็นไรวะยิงไม่โดนเลย
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายเอาไปขวาเอาไปขวาไปขวาความมีดได้ปะ ความมีดก็ได้หรอ
เขาตายสองแล้วเนี่ยได้แล้วเนี่ยเอาไหมเอาไหมเอาไง
บอกไอ้มองนะรู้ไปนะ
หมดเลยก็ชุบหมดเลย
เฮ้ยโทษตะโคตร นึกว่าจะยืนให้บู
ทีเขารีฟรีทีเขารีฟรี ตายตาย
ทุกคน ไปยิงซ้ายหน่อย
ตายตาย
กลับมาได้กลับเอกลับมาได้กลับมานะ
เอาเรากูสับมาแล้ว
ตายตายตาย
เลี้ยงสับเลยมึงสับเลย
ผมไม่ใช้ปืนแล้วนะ มีลุมเบิร์ดเลยดีกว่า
ลุง
มีลุมเบิร์ดเลยมีลุมเบิร์ดเลย
เล่นไม่เล่นครับไม่เล่นกูดู อันแน่ อันแน่
อะไรมากระทืบได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เฮ้ยข้างหลังมานะดีๆนะข้างหลังมานะ ที่โดนไกลๆยังโดนแฟดอะ เบอร์หมดอะตรงเนี้ย
ให้เขาเล่นไปให้เขาเล่นไปให้เขาเล่นไปเบรกให้เราเบรกให้เรา ว่าไม่จบดูทรงละ อันนั้นรีได้เหมือนเดิม เป็นทีรีไอ้นี่รีได้เหมือนเดิม ซ้ำดิซ้ำดิซ้ำดิตัวเนี้ยซ้ำดิ
ให้ตังกวยได้ให้ตังกวย
กูโฟกัสเองหรอ
ที จบแล้ว
ตายมาเอ้ยเอาให้ตาย
รับยิงก่อนนะ จะรับมันตรงไป
เอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
ตามเข้าไปเลยตรงนั้นตังกวย
ตาย
เดี๋ยวเองดูเอง
ปล่อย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 
โอเคบอลเอา ปากหลามเสียปากหลามบุกสู่สอง ช่วยบอส
เสียคนไปเก็บเสีย เอาปิดลำที
โอเค เสียมาโคนไปเก็บมาเดี๋ยวผมไปชูเสียมาโคนแล้วก็ไปเก็บนะเสียเราบอกใครไปเก็บ เก็บกล้อง เขาบอกให้ไปเก็บกล้อง
เรา เราคงเข้าใจกันผิดแหละ ขอโทษแล้วกันผมขอโทษแล้วกัน
ระเบิดแบบว่าต้องโดนต้องโยนแบบนี้แหละแบบว่ากองมันวิ่งเข้ามาเรา แฟดเข้าหน้าปุ๊บวิ่งหนีไปทางอื่น นะดีกว่า
เฮ้ยเสียงอะไร มาวะ
เฮ้ยแต่ระเบิดไม่ปั่นจริงมันจอดำไปหมดเลยอะ
ถ้าใกล้ๆจะใกล้ๆจะขาว
ไม่ดำ ขาวเลยถ้าโดนจังๆอ่ะ
อ่า
ตอนแรกขาวปุ๊บ เราก็วิ่งหนีไปทางอื่น
เนี่ยในสุดก็เห็นกูจบมีปืนด้วยสัตว์
เออถึงว่าเมื่อกี้วิ่งเข้าไปโดนถูกกระจกยิงก่อนเลยอ่ะ
แต่ก็หมดเยอะอยู่นะกี่แสนเนี่ยกี่ลูกเนี่ย
ตอนมาแล้วหนึ่งกระบอก
หมดไปสี่ลูกอ่ะ ลูกละ20,000อ่ะ
โอ้โห
ไม่หรอกมึงบดไป4 นัดเลยเหรอ4 แม็กเลยเหรอ
สี่ลูกอ่ะ
ฮะ อ๋อ
กูโยนไปสองไงกูโยนไปกันเข้ามาไงสอง มันแก้ได้พวกที่แบบว่า เข้าหลัง
ถูก มันเบรกได้ดีเลยอ่ะ
เบรกปุ๊บแสงสว่างเข้าหน้าปุ๊บ แอบไปทางอื่นจบ
อืมหาย8วิ
ปิ้ง
เฮ้ยผมว่าถ้าสูตรจังแบบจังหวะสูตรอะไรไล่เอ๋ออะไล่เคสอะที่แบบเราหนีใช่
ก็จะหาย
ไอ้หม่องเก็บเลยนะ
ปะเราก็ปาใส่ข้างหน้า เพราะว่าไงตอนเราขับมันก็ขับผ่านคนที่ขับตามหลังเราก็จะโดนระเบิดแฟลชแทนอย่างเงี้ยใช่ปะ
ยากอยู่นะ
แต่ก็ยากนะเสี่ยมันใช้เวลา2-3 วิเลยนะ